นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังเห็นชอบแก้ไขร่างกฎหมายปรับลดค่าธรรมเนียมในการบังคับคดีค่ะ หวังที่จะลดคดีแล้วก็แบ่งเบาภาระประชาชนสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและโฆษกกระทรวงยุติธรรมฝ่ายการเมือง มีการแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งฉบับที่พศเพื่อลดภาระค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีบางประการที่ไม่จำเป็นให้เหมาะสมยิ่งขึ้น อย่างเช่นการยกเลิกค่าธรรมเนียมเมื่อยึดหรืออายัดเงินหรืออายัดทรัพย์สินแล้วไม่มีการขายหรือจำหน่าย การปรับลดค่าธรรมเนียมบังคับคดีในครั้งนี้จะเอื้อให้การไกล่เกลี่ยและการปรับโครงสร้างหนี้มีโอกาสสำเร็จมากขึ้น และจะมีช่วยให้คะแนน Ease of Doing Business ของประเทศดีขึ้นด้วยนะคะ รวมไปถึงเพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะทางเศรษฐกิจปัจจุบัน แบ่งเบาภาระประชาชนในการดำเนินคดีและส่งเสริมสนับสนุนให้มีการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้ระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ให้มากขึ้น จะช่วยลดปริมาณในการบังคับคดีในชั้นบังคับคดี ซึ่งเดิมค่าธรรมเนียมในส่วนนี้เป็นจำนวนเงินไม่น้อย ถือเป็นอุปสรรคที่ทำให้การไกล่เกลี่ยไม่ประสบผลสำเร็จ ซึ่งหลังจากนี้ครม.จะส่งให้สภาพิจารณาเป็นวาระแรก นายสมบูรณ์ยังกล่าวด้วยนะคะ บอกว่าสำหรับสาระสำคัญของร่างพรบดังกล่าว ในส่วนอัตราค่าธรรมเนียมเดิมของการขายทอดตลาดหรือจำหน่ายโดยวิธีอื่น ซึ่งทรัพย์สินที่ยึดหรืออายัดร้อยละ 5เนี่ยนะคะ แก้ไขเป็นร้อยละ 3 ของจำนวนเงินที่ขายหรือจำหน่าย อัตราค่าธรรมเนียมที่ยึดหรืออายัดแก่เจ้าหนี้เดิมร้อยละ 3.5 ของจำนวนที่ยึดหรืออายัด แก้ไขเป็นร้อยละ 2 อัตราค่าธรรมเนียมการยึดทรัพย์สินซึ่งไม่ใช่ตัวเงินและไม่มีการขายหรือจำหน่ายเดิมร้อยละ 3 ของจำนวนเงินที่ยึดหรืออายัดแก้ไขเป็นร้อยละ 2 อัตราค่าธรรมเนียมการขายโดยวิธีประมูลระหว่างคู่ความเดิมร้อยละ 3 ของราคาประมูลสูงสุดแก้ไขเป็นร้อยละ 2 นอกจากนี้ยังมีการแก้ไขอัตราค่าธรรมเนียมในชั้นบังคับคดี ก็คือในเรื่องของการขายทอดตลาดหรือจำหน่ายโดยวิธีอื่น ซึ่งทรัพย์สินที่ยึดหรืออายัดให้เสียค่าธรรมเนียมร้อยละ 2 ของจำนวนเงินที่ขายและจำหน่าย การจ่ายเงินที่ยึดหรืออายัดแก่เจ้าหนี้ให้เสียค่าธรรมเนียมร้อยละ 1 ของจำนวนที่ยึดหรืออายัด การยึดทรัพย์สินซึ่งไม่ใช่ตัวเงินและไม่มีการขายและจำหน่ายไม่เสียค่าธรรมเนียม ยึดหรืออายัดเงินหรืออายัดทรัพย์สินแล้วไม่มีการขายหรือจำหน่ายไม่เสียค่าธรรมเนียม และการขายโดยวิธีประมูลระหว่างคู่ความร้อยละ 1 ของราคาประมูลสูงสุดค่ะ